สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องของการทำนาปรังนะครับ ในช่วงเดือนกุมภานะครับ ว่า เหมาะสมที่จะทำไหมหรือว่าข้าวพันธุ์ไหนนะครับ ที่เหมาะสมที่จะทำ ซึ่งผมก็ได้หาข้อมูล มาแล้วนะครับ ซึ่งเดือนกุมภาเนี่ย จะไม่ต่างจากเดือนตุลาคมนะครับ ก็คือถ้าทำไปก็มีแต่เจ๊งนะครับ ก็จะมีบางพื้นที่นะครับที่ทำได้ ก็เหมือนตุลานั่นแหละ ถ้าทำช่วงตุลาเนี่ยมันจะ มากระทบหนาว ก็มีบางพื้นที่ที่ทำได้ แต่ส่วนมากเลยนะครับ ส่วนมาก ที่จะ เขาเรียกว่า ไม่ประสบผลสำเร็จ ก็คือทั้งเรื่องเจออากาศหนาว แต่ถ้าเป็นกุมภาเนี่ย ก็จะเจออากาศร้อนนะครับ ซึ่งอากาศร้อนเนี่ย จะมีผลมาก ต่อระบบเกสรของข้าวนะครับละอองเกสร ที่จะผสมพันธุ์ ฉะนั้นเดือนกุมภาจึงไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าจะ ทำ ก็ให้เลื่อนไปสัก มีนานะครับ ซึ่งก็จริงๆก็น่าจะควรพักดินไว้ก่อนช่วงนี้น่าจะเป็นการเรียกว่า พักดินแล้วก็หาปุ๋ยหมักปุ๋ย คอกเนี่ยมาบำรุงดินนะครับ ซึ่งปัญหา โลกร้อนเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าปัญหาโลกร้อนมีผลทำให้อุณหภูมิ เฉลี่ยทั้งปีของประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นกว่าปกติ1องศานะครับ จะมีผลมากนะครับ แค่1องศาเนี่ย ก็คือตั้งแต่ ก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดเดือนมีนาถึงมิถุนายนนะครับ สูงกว่า35องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น1องศาเนี่ยมีผลทำให้ผลผลิตข้าวลดลง10%นะครับ ซึ่งอุณหภูมิตั้งแต่35องศา ขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงที่วิกฤตของข้าวในระยะเจริญพันธุ์นะครับ มีผลต่อข้าวทั้งในระยะตั้งท้อง ระยะออกรวงระยะดอกบาน แล้วก็ระยะการสะสมอาหารในเมล็ดนะครับ แต่ระยะที่มีผลกระทบมากที่สุดก็คือช่วงระยะดอกบาน นะครับอุณหภูมิสูงขณะดอกบานมีผลทำให้ละอองเกสรเนี่ย ละอองเกสรของข้าวเนี่ยไม่แตก การปล่อยละอองเกสรลดลง จึงทำให้ละอองเกสรตกบนยอดเกสรตัวเมียมีน้อยนะครับ การที่ละอองเกสรถูกสร้างน้อยลงเนี่ยเนื่องจากการแบ่งเซลล์ของไมโครสปอร์นะครับ mother cell ไม่สมบูรณ์นะครับ การงอกของละอองเกสรลดลง ชะลอการงอกของ pollen tube นะครับ แล้วก็ความมีชีวิตของละอองเกสรลดลง มีผลทำให้การผสมเกสรลดลง ซึ่งจะทำให้เมล็ดลีบเพิ่มขึ้นนะครับ การพัฒนาของเมล็ดเกิดขึ้นช้า และก็ผลผลิตลดลงนะครับ อย่างไรก็ตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยมีผลทำให้การติดเมล็ดของข้าวแต่ละ สายพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นการศึกษาของกลุ่มนี้จึงพบว่าอุณหภูมิ 38 องศาเนี่ย พันธุ์ข้าวที่ทนร้อนและไม่ทนร้อนจะมีความสมบูรณ์ของดอก ย่อยลดลงเหลือเพียง 71 และ 18% ตามลำดับนะครับ ซึ่ง อุณหภูมิ ทีนี้ก็เรียกว่า นอกจากอุณหภูมิจะมีผลต่อการติดเมล็ดของข้าวแต่ละพันธุ์แล้วอุณหภูมิสูงยังมีผลต่อการสะสมน้ำหนักแห้ง ของเมล็ดมีผลทำให้ผลผลิตลดลงนะครับ เนื่องจาก อัตราการเจริญเติบโตของเมล็ดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ระยะเวลาการสะสมน้ำหนักแห้งของเมล็ดนี่น้อยลงนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิกลางคืนที่สูงขึ้นในช่วง 22 ถึง 34 องศาเนี่ยมีผลกระทบต่อน้ำหนัก เมล็ดมากกว่าอุณหภูมิ ในช่วงกลางวันที่สูงนะครับ ในช่วง และอุณหภูมิปกตินอกจากอุณหภูมิสูงจะทำให้ติดเมล็ดและติด ผลผลิตข้าวลดลงเนี่ยยังส่งผลต่อคุณภาพของเมล็ดข้าวอีกด้วยนะครับ หากได้รับ อุณหภูมิสูงขณะที่เมล็ดกำลังพัฒนาเนี่ย หรือช่วงสุกแก่เนี่ยมีผลทำให้คุณภาพของเมล็ดนี่ต่ำนะครับ มันจะมีผลทั้ง2ช่วงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ติดเมล็ดแล้วก็ ติดเมล็ดแล้วก็จะทำให้เมล็ดนี่มีคุณภาพต่ำนะครับ ซึ่งก็ขอแนะนำให้เลื่อนไปนะครับ ช่วงกุมภาไม่แนะนำนะครับ แต่อาจจะมีบางพื้นที่ที่ทำได้ ก็เป็นข้าวบางสายพันธุ์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ